สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับลำโพงบลูทูธนะครับ SP02 นะครับก็คือตัวนี้นะครับได้แถมนะครับมาจากการซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับแต่งั้นเดี๋ยวเราลองรีวิวกันนะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าพี่อั้นก็เห็นนะครับบางร้านเขาก็ขายรุ่นนี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็น wireless นะครับแล้วก็ใช้ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าไม่ได้เขียนนะครับว่าเชื่อมด้วยแบบ 5.0 นะหรือว่าเชื่อมด้วยแบบอะไร 4.2 นะครับอ่ะอันนี้นะครับก็เป็นสายที่ชาร์จนะจ๊ะเฮ้ยทำไมมันสั้นจังอ่ะสั้นๆนะครับ เดี๋ยวก่อนสายเนี่ยแบบสั้นมากเฮ้ยมึงเคยเห็นสายที่มันสั้นขนาดนี้นะแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นเนี่ยไอ้ปลั๊กเก่าๆเนี่ยครับก็น่าจะเป็น 4.2 แหละเพราะว่าถ้าเกิดเป็น 5.0 นะเขาจะใช้แบบอะไรไอ้สายที่มันแบบอะไร ยาวกว่านี้นะครับแล้วก็เป็นไอ้แบบ Type C นะครับโอเคครับนี่จ้าประมาณก็ขนาดนี้นะครับนี่ปึ๊บแกะมาก็เป็นอย่างนี้จ้า เบานะครับเบา <laughs> ก็อย่าอะไรมากกับของแถมนะครับก็เห็นขายอยู่นะตามร้านนะครับ199หรือมั้งเดี๋ยวเราก็ลองดูนะครับแต่ไม่ถึง300แน่นอนข้างบนนี้มีปุ่มอะไรบ้างมีเปิดปิดนะครับแล้วก็โหมดเพิ่มลดเสียงแล้วก็ อะไร Play and Pause นะครับ เฮ้ย
Bluetooth mode.
โอเคครับนี่บลูทูธโหมดเดี๋ยวจะลองเชื่อมระดับสดๆนะครับว่ามันจะเชื่อมต่อง่ายหรือเปล่านะครับนี่ด้วยระบบบลูทูธนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองฟังเสียงอ่ะแค่เสียงเปิดตัวก็แบบไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับSP02 เจอแล้วจ้า จับคู่เรียบร้อย ดูดิมันจะเร็วไหมนะ ติดยังติดยัง อ้าว
นี่คือการลงน้ำครั้งแรกของน้องพีนะครับ แล้วเรา advance มาก เราไม่พาไปโรงเรียนอะไรเลย เราลงที่บ้านเลยเพื่อความปลอดภัยจากโควิดแต่เรามีครูโจนะฮะทุกคน สามารถติดต่อครูโจได้ ครูโจสอนน้องพอว่ายน้ำ
อะไรเนี่ยเฮ้ยเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยนะอาจจะเป็นเพราะเป็นรายการทีวีนะครับเดี๋ยวลองรายการเพลงว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเป็นเสียงเพลงครับดังอยู่นะ ก็ใช้ได้นะ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah. กลีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็น ไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็น ว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอ
อ่ะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็อยู่ในระดับอะไรอ่ะ ถ้าเกิดใครนะครับ เป็นคนที่เล่นบลูทูธพี่เล่นเป็นคนเล่นลำโพงบลูทูธนะครับอ่ะข้างหลังเห็นไหมก็เห็นครับเป็นไอว่าตัวละ3,000กว่าบาทนะครับหรือว่าตัวเนี้ยที่อยู่มุมเนี้ยเอ้ยเอื้อมมือไม่ถึงนะครับก็2,000 บาทนะครับ ก็เพื่อนจะรู้นะครับว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเพื่อนก็จะเล่นเนี่ยราคาเกรดเงี้ยไอ้เกรดอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครที่มีงบไม่เกิน500อ่ะคุณก็จะได้ลำโพงประมาณขนาดนี้ครับ ช่วงราคาประมาณสัก200 ถึง 300มันเกรดละเสียงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่น500 up นะครับหรือ1,000 up นะครับเฮ้ยมันก็จะได้แบบอะไรนะครับไอ้ดอกนะครับ แล้วก็มีเสียงที่มีความแน่นกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบนะครับไอ้นี่อยู่ใน rate ที่ไม่เกิน500เพราะเพื่อนเป็นคนที่เล่นมาก่อนนะครับ โดยเฉพาะไอ้ของถูกๆเล่นมาก่อนก่อนแรกก็คิดว่าเฮ้ยใช้ลำโพงบลูทูธอะไรไม่เกินพันก็พอนะครับก็ซื้อแบบ200-300มานะครับ อัปเกรดขึ้นมานะเป็นพัน 1,500 2,000ข้างหลังเพื่อนเนี่ย3,000เฮ้ย อัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเพื่อนจะรู้ราคานะว่าเสียงประมาณขนาดนี้เฮ้ยอยู่ในช่วงประมาณ5 range ไม่เกิน500นะครับมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทำใช้ได้ดีนะ เพราะว่าอะไรอ่ะ ได้มาฟรีด้วยแหละก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้คงจะเอาไปให้คนอื่นต่อเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็โอเคครับจะจบการรีวิวคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ